การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีวอกนะครับ คนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีวอกนะครับ ว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีวอก หรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกต้องบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเริ่มต้นนะครับ เข้าสู่ดวงชะตาการงานที่ดีก็ว่าได้นะครับ คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานนะครับ คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีนะครับ ได้พบเจอกับความสำเร็จที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอก ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ว่าได้นะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีวอกนั้นมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้ทำโครงงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้รับผิดชอบในหน้าที่ที่สำคัญขึ้นนะครับ บางคนที่กำลังมองหาในเรื่องของการเปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์จะได้งานที่ถูกใจ ได้งานที่ชอบ เจองานที่ใช่ เจองานที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ ส่วนคนที่ก่อนหน้านี้หางานอยู่สมัครงานไว้แล้วยังไม่ได้งานสักที ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ คนเกิดปีวอกก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีใน เรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับก็มีเกณฑ์จะได้งานนั่นเองนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกนั้นนะครับเรียกได้ว่าจะ ได้พบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับสิ่งหนึ่งที่คนเกิดปีวอกจะต้องระวังก็คือการรักษานะครับในเรื่องของการทำงานนะครับกับชีวิตของคุณในด้านอื่นๆให้สมดุลนั่นเองนะครับ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้คนเกิดปีวอกอย่าลังเลใจในการที่จะนะครับทำงานหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่อาจจะดูเหมือนว่าคุณนั้นไม่มั่นใจหรือเจอกับสิ่งที่อาจจะไม่ถนัดนะครับแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำอย่างเต็มที่นะครับปลดปล่อยศักยภาพของคุณออกมาในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ความลังเลใจความไม่มั่นใจนะครับจะฉุดรั้งคุณไว้จากความสำเร็จเพราะฉะนั้นจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากนะครับรวมถึงการรักษาสมดุลนะครับของชีวิตในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆกับชีวิตในด้านอื่นๆให้ดีนะครับรวมถึงใครที่จับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันก็จะต้องให้ความสำคัญกับงานที่คุณทำนะครับแล้วก็รักษาสมดุลของทั้งสองงานนั้นให้ดีครับแล้วทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีและไม่มีปัญหานั่นเองครับดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้คนเกิดปีวอกจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกไพ่ Judgment เนี่ยเราจะพูดถึงดวงชะตาการเงินที่กำลังจะฟื้นคืนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้การเงินของคนเกิดปีวอกจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งนะครับใครที่เคยมีปัญหาหรือว่าเจอกับ อุปสรรคต่างๆในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะหมดไปนะครับคุณจะสามารถจัดการกับภาระทางการเงินของคุณได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับบางคนจะสามารถปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนเกิดปีวอกก็ว่าได้นะครับสิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์ที่ จะมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญเนี่ยเราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานเดิมๆที่มีเกณฑ์จะมีโอกาสที่จะมีรายได้มากขึ้นหรือมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆที่คนเกิดปีวอกนั้นไม่คาดคิดหรือว่าไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินบางคนก็จะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่างนะครับซึ่งมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนั่นเองนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่คนเกิดปีวอกนั้นสามารถที่จะหาวิธีจัดการกับภาระปัญหาทางการเงินที่มีมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกจะสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองได้ครับบางคนก็จะหาทางออกจากปัญหาภาระหนี้สินที่มีมาเป็นเวลายาวนานบางคนก็สามารถที่จะจัดการกับปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆได้ดีขึ้นวางแผนการเงินได้ดีขึ้นนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดปีวอกนั้นกำลังจะฟื้นตัวครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนเกิดปีวอกนั้นมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรก็ขอให้นะครับควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีครับสำหรับเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงแต่พอเหมาะพอสมแล้วกันครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงความรักและความสุขในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนะครับ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ คนเกิดปีวอกจะพบกับความรักและความสุขนะครับและเต็มไปด้วยความบริบูรณ์ในชีวิตก็ว่าได้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์นะครับของคนเกิดปีวอกนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะมีคนเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณและในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะครับและจะเป็นการเริ่มต้นที่พาคุณไปสู่ความสุขก็เป็นไปได้นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับคนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับและพร้อมที่จะจับมือคุณเดินไปอย่างจริงจังในครั้งนี้ก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ครองคู่กันอยู่แล้วต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีที่รอคอยซึ่งมีความเกี่ยวพันกับความรักความสัมพันธ์ของคุณและครอบครัวนะครับข่าวดีนี้จะเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีวอกไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความยินดีก็ว่าได้ครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปนะครับสำหรับคำทำนายในวันนี้นะครับก็ขอให้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่ง พลังใจแล้วกันนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดเตือนใจนะครับสำหรับคนเกิดปีวอกทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับคำทำนายทั้งสามเรื่องไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาการงานการเงินและความรักก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้และฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีวอกทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ